ทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำแพนเค้กกันนะคะ เรามีส่วนผสมคือไข่แป้งแล้วก็น้ำแล้วก็นมค่ะ เริ่มจากแรกเราจะใส่ไข่เข้าไปเลยนะคะ อย่างต่อไปก็คือคนก่อนนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็ต้องใส่แป้งต่อนะคะ ใส่หมดเลยนะคะ นี่แล้วก็
ลงกับน้ำ
ใส่นมกับน้ำนะคะ เสร็จแล้วก็คนต่อเลยค่ะ เห็นทุกคนดูนะคะ
หิวข้าวแล้วเนาะ
ถ้าทำเสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาหยอดกันเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวต่อรอยยังไง
พอแล้ว
ก็มาใส่กันเลยนะคะนี่แหละ ไว้ เทเข้าไปเลยค่ะ
ไม่ต้องคน
โอ้ แล้วก็เทไป
มีแขกก็แขกอีก
นี่ค่ะเราก็จะใส่ไปอีกอันนึงเลยนะคะ
เห็นรถบัสรถอะไรมาจอดก็ลงเข้าไปมันเป็นมือ
โอเคสอดอีก
เออกูไม่อยู่แล้ว
แล้วหยอดไปอีกเลยค่ะ
ไม่ต้องไปเขย่าเทลงไปก็
ไหวจริง เมื่อวานเนี่ยกูคุยกับเมื่อวานกูไปคุยกับ
พอพอ อีกจอดเพิ่ม
MD กูไปจดรถ MD กูสารภาพเป็นไง กูมาว่าแบบ ตอนนี้พอมีปัญหา
เราจะลองหยอดเค้กมินิกันนะคะ เทเลยค่ะ
ไม่ต้อง ครึ่ง เอาอีกครึ่งประมาณนี้
ก็ใส่ไปอีกค่ะ ใส่ไปอีกเลยค่ะ
ดูดิทำแล้ว พอแบบนั้นแหละไม่ต้อง ทั้งขอบขอบขอบ อีกอันนึงตรงนู้น อีกอันนึงตรงนู้น เดี๋ยวไม่ กลับ กลางก่อนกลับได้แล้ว พูดด้วย
จะกลับกันเลยนะคะทุกคน จุ๊บเออ
ไหนหยอดก่อนก็นั้น พริกกลับเลยดิ เร็วๆไปแล้ว พริกตะหลิว อืม สองอันนี้ดิอันนั้นหยอดที่หลัง โอเคพอสักนิด
รอสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน หน้าตาอย่างนี้แล้วก็ตักใส่ถ้วยด้วยกันเลยนะคะทุกคน ไม่ตักเยอะ
ส้ม ส้น สองเลยสองเลย เอาถ้วยวาง ให้ดูวาง ถือให้ดู
นี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่นมข้นกันเลยค่ะ
โอ้
พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเป็นเบาหวาน
แพนเค้กไหมนี่
ลุง
แพนเค้กมินิเสร็จแล้วนะคะ